ที่จำได้เพราะว่าพี่อ้ำกับพี่ยุ้ย
เฟียวเกียวซ่า
นี่แหละไม่ตาแหละ
ตอนนี้พี่ไป slow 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 slow
เอององอ่ะอะไรครับเนี่ยแผลเก่าคือขวัญเลียมปะ
ใช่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 
ยังไงฮะอ๋อเลยเหรอกี่เผา
อ๋อ
ขายเก่งนะ
ไอ้เก่งไม่รับแน่นอน
ไม่รับคิดเร็วๆ
มึงตอบเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมมาพบกับรายการ Boy Station อีกเช่นเคยครับผมและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะฮะแล้วก็มาพบกับเราทั้งสี่คนนะครับผมจริงแล้วอย่างที่ทุกคนรู้นะฮะว่าเรามีทั้งหมดเจ็ดคนสมาชิกของเรานะครับผมแต่ว่า
ใช่
อี พี ที่แล้วเหลือหกและ อี พี นี้เหลือสี่ครับผม
เหลือ เหลือสี่ อีพี
อืม
ต่อไปเหลือสองแล้ว
เดี๋ยวเหลือหนึ่งแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เรามีทั้งหมดห้าคนแต่ว่าใครหายไปอีกคนหนึ่งไม่รู้นะครับผม
สมมุติชื่อแล้วกันตัวย่อสอนย่อ
เออ
กอ
ก็เก่งและอ่ะก็เก่ง
ก็เก่งโอเคก็น่าจะน่าจะเดายากนิดหนึ่งนะฮะ
ชัดเลย
เรายากเรายาก
ซึ่งเรามาทุกครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมาทำอะไรนะครับ
เออใช่ไม่รู้จริง
ก็ไม่รู้
จริง
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมากี่คนมาร่วม
เออเขาพูดมาแล้ว
challenge กับเรา
อืมในแต่ละ อี พี นะครับไม่ใช่แค่ท่านผู้ชมที่ต้องลุ้น พวกเราด้วย
พวกเราก็ลุ้นเหมือนกัน
พวกเราและพี่ๆทีมงานทุกคนลุ้นเหมือนกันว่าในแต่ละครั้งที่ถ่ายนะครับจะโทรตามใครได้บ้างนะฮะซึ่งวันนี้โทรตามได้เบ็ดเสร็จแล้วสี่ท่านนะครับผมซึ่งท่านนี้มาช้าไปชั่วโมงกว่าด้วยนะฮะอันนี้เป็นความในใจของผมเองนะครับผม
โอเคครับ
โอเค
เข้า challenge กันเลยครับ
หลังจากที่ทุกคนได้ดูไปสำหรับ อี พี ที่สอง challenge นั้นก็คือสอง อี พี ไปเลยสอง part ไปเลยนะครับผมเพราะว่าสนุกสนานมากซึ่งในวันนี้เราก็มาทำ
ใช่ครับ
challenge กันอีกเช่นเคยนะครับผมเราก็ต้องไปดูกันว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างนะครับ
กติกาของเราก็คือทายชื่อละครจากภาพที่ปรากฏให้ถูกต้อง มีทั้งหมด สิบสอง ข้อ ต้องทายให้ได้ แปด ข้อขึ้นไป ไม่เช่นนั้นจะถูกทำโทษ โดยมีตัวช่วยให้ทั้งหมด ห้า ตัวช่วย แต่การจะใช้ตัวช่วยในแต่ละครั้ง จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนในการใช้ และถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย
กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ตบมือกันทำไมครับ
เอาใหม่
เอาใหม่
ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอานี้เลยเรานี้เลยไม่หลังจากเมื่อกี้
หล่อมาก
ปลอมมากหลังจากที่เราได้เห็นกติกาไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะครับ ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ใหม่อีกรอบนะครับผมจริง ๆ พอละครปุ๊บรู้นี่คือสบายเลยเพราะเป็นคนชอบดูละครมากดูตั้งแต่เด็ก ๆ เพราะว่าจริงเหรอดูละครอะไรอะ
เยอะแต่ว่า
ดูจริง
จะทายจะทายถูกหรือเปล่าเงี้ย
อันนี้ไม่รู้นะรู้ป่ะ
เอาจริงๆผมก็รู้เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านผมก็ดูตลอด เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเราเราก็ไม่ได้มีแบบโทรศัพท์ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ใช่
เราดูสดตลอด
เราก็ใช้วิธีดูละครหลังข่าวอะไรเงี้ย
ละครหลังข่าวจากจากวงวงนี้
วันนี้ที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตเหรอมีอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เด็กๆก็เลยแบบรู้จัก YouTube มาตั้งแต่เด็ก
อ๋อบัฟเหรอโอเคโอเคแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้แข่งกันนะ เราเป็นทีมเดียวกัน
โอเค
ต้องช่วยกันอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าพร้อมแล้วข้อแรกโจทย์ของเราก็คือ
เสียงส่งมาก
จับเวลาค่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้โห มัน
ไม่รู้จักใครสักคนในใน
กับปูน
รูปอะ
แต่บางก่อนรักแท้แพ้กาลเวลา
เก่ามากอ่ะเอาอันดับแรกเก่ามาก
เก่ามาก
เห็นอะไรในโปสเตอร์
มี
เป็นคนครับ
จำได้ว่ามีพี่จอยมีพี่อ้นเฮ้ยมันมีชื่อแน่ๆเลย
ละครเบื้องต้น
มันมีชื่อหลุดลงไปใน
มันต้องมี
แน่ๆเลย
เออ keyword อยู่ในนั้นใช่ไหม
รักแท้แพ้กาลเวลา
อธิษฐานรักขมิ้นกับปูน ไม่ใช่ขมิ้นกับปูนแน่
นี่นี่คิดอยู่สองอย่างคืออธิษฐานรักกับแต่ปางก่อน
เออ
มันไม่น่าใช่แบบ
แต่ว่า
มันไม่ได้ออกแนว comedy เลยอะ
ไม่ใช่เลยแต่
ใช่ขมิ้นกับปูนดูแบบ
แต่ว่า
ดูแก่น
comedy นะ
เออดูแก่นเฟี้ยวอ่ะ
แต่ปางก่อนก็ดูมันไม่ได้มีสองภพอ่ะ นี่คิด
แต่แต่เหมือนมันมีแม่ชีด้วยนะโปสเตอร์
ใช่ใช่
มันจะ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวคนเดียวกับผู้หญิง
ใช่คนเดียวกันน่าจะเป็นจอยซีรักของโชคเหมือนกัน
แต่บางก่อน
นี่ใจแอบไปทางข้อหนึ่ง
กาลเวลา
ถึงเวลาต้องตอบแล้วค่ะ
คิดว่าอะไรนี่นี่นี่ขอเลือกหนึ่งไว้ก่อนหนึ่ง
หนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งไหม
ผมสี่อะ
ผมสาม
เอ้า
เออแล้วมันจะตกลง
แต่หนึ่งมันมากสุดไง
เอาหนึ่งมา
อ่าหนึ่งโอเคหนึ่งหนึ่ง
ตามนั้น
คำตอบข้อ
ข้อหนึ่ง
อธิษฐานรัก
ตอบมั่นใจมากเลยโฟกแน่ใจนะลูก
ครับ
ไม่แต่ฟุกเมื่อกี้ตอบสามเลยตอบ
สี่
ตอบสี่หรือยังนะ
ตอบสี่นี่ตอบ
แต่เสียงส่วนมากหนึ่งไงก็หนึ่ง
ตอบสาม
เป็นคำตอบที่ ผิดจ้าคิดว่าอะไร
รักแท้
ผมว่าสาม
นี่นี่ว่าถ้าไม่หนึ่งก็สามอะ
สามอ่ะ
คำตอบก็คือผิดจ้า
อ้าว
รักแท้
สี่แล้ว
ผิดจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ แล้วเขาไม่
กับปูนจ้า
เขาไม่กับปูนคืออันแรกที่เราตัดกันเลยอ่ะ
ใช่เพราะรู้สึกว่า feel ภาพมันไม่ได้ส่งถึงความเป็นขมิ้นกับปูนเลยอะอ่ะสำหรับข้อแรกเราก็ผิดไปแล้ว fail ไปแล้ว
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่
ที่ไม่ดีเลย
รู้สึกว่าเชื่อเชื่ออะไรไม่ได้เลย
เราไปสู้กันที่ข้อสองดีกว่า โอ้โห
โอเค
คุ้นเลยอ่ะ
ไม่รู้จักใครเลย
ก็ราคาก็แรง
คิง
หมอผีหมอผีเฮ้ย
แต่ผมว่าเขาสี่แล้วนะถูกมันถูกหลอกกับสี่
เฮ้ย
ไม่แต่ทำไมต้องทำให้พื้นหลังเป็นสีเขียวแบบนั้น
โปสเตอร์มาอย่างนี้
ไม่ก็หมายถึงว่าโปสเตอร์ทำไมเขาถึงเขาสื่อถึงอะไร
วิญญาณเหรอ
มันคือวิญญาณหรือหมอแต่ว่าตอนเด็กๆอ่ะชอบดูมากหมอผีไซเบอร์แต่จำไม่ได้แล้ว ว่าว่ามันคือ
เรื่องนี้เรื่องเรื่องเชค
เชคใช่เพราะเขียวใช่
มีฟิโอน่าอยู่
ไม่ใช่
แต่แต่ไม่ใช่หมอผีไซเบอร์หรอกไม่คุ้นนักแสดงเท่าไหร่
ผมคิดว่าหมายเลขหนึ่ง
วิญญาณหรษาหรอหันษาหรอ
คนอื่นคิด
มันก็จะเป็นแบบหนังผีแบบ comedy หน่อยใช่ไหมตลก
แต่ feel ก็ comedy นะ feel แบบแก่นเฟี้ยวเกี๊ยวซ่าแก่นเฟี้ยวเกี๊ยวซ่า
แก่นเฟี้ยวเกี๊ยวซ่า
ไม่ใช่ด้วยไม่รู้
กันกันกันเซียวกันเซียว
แก่นเซียวเปรี้ยวซ่าเออได้อะไร
ถ้าเกี๊ยวซ่านั้นน่าจะหิว
หมดเวลา
ถึงเวลาต้องตอบแล้ว
หนึ่งก็ได้
หนึ่งหนึ่งก็ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งอีกแล้ว
อันนี้ความเห็นตรงกัน
หนึ่ง
หนึ่งเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
นี่ก็ราคาก็แรง
พบรัก
มันเก่า
คิดว่าคำคิดว่าข้อไหน
พบรัก
พบรัก
พบรักผิดค่ะ
หมอผีไซเบอร์
เรื่องนี้คือขิงก็ราค่ะ
ผมตอบถูก
เราควรเชื่อฟุกได้แล้วนะ
ได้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 แล้วผิดไปกี่เลยนะ
ใครเขาคิดให้มันข้างหลังมันเป็นสีเขียวแบบนั้นวะงง
คือว่าคือมันมีวิญญาณแล้วผีคิดว่า
เออ
หรือว่ามัน
นึกเขานึก
การการการตัด choice ตอนเด็กๆอ่ะคืออะไรเหมือนกันอ่ะเกี่ยวข้อสองข้อเนี้ยน่าจะใกล้เคียงกัน
มันดูมีความเป็นวิญญาณมากเลย
ทำไมต้องเขียวอ่ะขิงฝรั่งหาอะไรยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ขิงแก่มั้ง
นั่นไง
หุยหุยคมพยาบาทข้อสาม
โอเค
ที่จำได้เพราะว่าพี่อ้ำกับพี่ยุ้ยเขาดังมากเรื่องนี้
เขาเป็นใครกัน ผมไม่รู้จักเลยตอนเด็ก
ๆที่บ้านผมก็ดูตลอด
คมพยาบาท
มายาพิศวาสตัดไปได้เลยมายาพิศวาสมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ใครก็ใครก็ไม่ใช่
สี่
ตอบเลยครับ
ตอบเลยตอบเลย
คมพยาบาท
พยาบาท
คมพยาบาทเป็นคำตอบที่
เฮ้ยเฮ้ย
จำเลยรัก
จำเลยรัก
จำเลยรักเอ้ยสวรรค์
จำเลยยักษ์สวรรค์เบี่ยงนั้นมันพี่เคนกับพี่แอน
โอเคจำเลยรัก
จำเลยรัก
จำเลยรัก
ผมจำได้
จำเลยรัก
หรือเฉลยรัก
เกี่ยวแค่เครื่องโกโท
ดูหน้าพี่จอยด้วย
ฉันทำอะไรให้เธอจำเลยรัก
จำเลยรัก
จำเลยรักข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
มั่นใจด้วยมั่นใจป่ะ
มั่นใจ
เยอะไง
แต่นี่มันก็เก่าเกินไปไง
จำเลยรัก
จำเลยรัก
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
โอ้ยถ้าถ้าเห็นทะเลนะ จะมั่นใจกว่านี้
โอ้โห
เก่งขึ้นมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
สวยซ่าน่ารัก
ปะใครอ่ะ
ซาซาสาวน้อยมหัศจรรย์นี้หน้ามือปืนไซเบอร์ปืนไซเบอร์ไม่ใช่
แต่เขาถือปืนอยู่นี่
ผมว่าข้อหนึ่งอะ
สาวน้อย
ไม่ไม่ใช่มือปืนจริงๆ เพราะเรื่องเนี้ยเมื่อก่อนมันดังมากๆ นี่ว่า
ผมว่าข้อหนึ่งอะ
แต่มันคือสาวน้อยมหัศจรรย์ไม่ใช่ไซเบอร์
แต่ในบนโปสเตอร์มันมีว่าสวยซ่าน่ารักมันมีความซ่า
หรือ
ไม่เกี่ยว
คำว่าซ่าเป็น
เขาหมายถึงสวยซ่าแบบ
หรือหลอกปะ
สิบวิสุดท้ายค่ะ นี่ไม่ใช่ชิชาแน่ชิชามันชื่อพี่ลุงหรือเปล่าชื่อพี่ลุงหรือเปล่าชิชา
ห้าแล้วสี่
สาม
ข้อหนึ่งแหละ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ตอบข้อ
หนึ่ง
หนึ่ง
ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่
ฮะ
นะ
ตัวช่วยยังมีอยู่นะ
ก็เดี๋ยวเราค่อยใช้ทีเดียวปังปังปัง
นี่มันเป็นเป็นพอเป็นไปได้ไง
ยิ่งใช้ก็ยิ่ง
มันยังมันยังรู้สึกว่ามันยังตอบได้
อ่ะถ้างั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ผิดค่ะ
เฮ้ยชิชาว่ะนี่ไม่ใช่ชิชาแน่
นี่ไม่ใช่ชิชาเลย
ไม่ดูกันหรอ
ไม่เคย
ผมไม่เคยดูนะผมไม่เคย
เคยโต้เคยดู
ไม่เคยดู
โต้เคยดู
ไม่เคย
มันดังมากเลยนะแต่จำชื่อไม่ได้อะ
ใครๆก็อยากเป็นชิชา
ชิชาใช่ไหม
เฮ้ยมันเป็นชิชาได้ไง
อ่ะข้อนี้
หนึ่งดาวเปื้อนดินสองดาวดาวแต้มดินไม่น่าใช่ดินแต้มดาวดินเปื้อนดาว
อันนี้เอามาเอาเอามาสลับกันใช่ไหม
ดินเปื้อน
มีหนึ่งกับสี่จำไม่ได้ว่า
มันมีตัวเลือกมันมีตัวช่วยอะไรบ้างนะ
ไม่ความความหมายที่เป็นไปได้อะมันจะดินเปื้อนดาวไม่ได้มันควรจะเป็นดาวเปื้อนดินปะ
ใช่มัน
ดาว
ดาว
ดินเปื้อนดาวคืออะไรเพราะดินมันเขาหมายถึงว่าดินมันต่ำกว่าดาวเขา
ไม่
มันควรจะเป็นดาวที่เปื้อนดิน
ขึ้นไปเปื้อนดาวเงี้ย
นี่ว่าดาวเปื้อนดินเพราะว่าคุณปากมากแต้มอ่ะไม่ใช่ทั้งสองและสามเลยตอนนี้ทีมงานคือยุให้ใช้ตัวช่วยมาก
เขาต้องให้ใช้แหละ
นี่ว่าดาวเปื้อนดินน่ะ
อ่ะ
ตัวช่วย
ขอตัวช่วยขอตัวช่วยก่อน
เอาเป็น
พยางค์ตัดออก
เอาเอาอะไรดีหนึ่งเปลี่ยนโจทย์สองโทรถามใครก็ได้สามบอกชื่อเรื่องหนึ่งพยางค์สี่ตัดหนึ่งตัวเลือกห้าบอกจำนวนพยางค์
สามกับห้าตัดออกเพราะว่าพยางค์มันเท่ากัน
เอาเอาที่ที่ที่มันแบบว่าใบแบบไม่นี่มากเพราะเรื่องนี้มันพอจะเดาได้อยู่เอาเป็นแบบบอกชื่อนะหนึ่งพยางค์ไหม
ไม่แต่ถ้าเกิดว่า
แต่ถ้าเขาพูดว่าดาวขึ้นมาก็ตก
แต้มเปื้อนอะไรเงี้ยพี่
เออ
มันก็ต้องเออเลยดีไง
ไม่แต่เราเลือกตัวช่วยแล้วเราต้องเลือก
ต้องมันควรจะ
หรือว่าจะ
ต้องใช้แหละ
หรือว่าจะ
ใช้ก็ได้นะ
เอาไม่ใช่ก็ได้
ไม่ใช่ก็ได้เหรอ
งั้นดาวเปื้อนดิน
ว่าดาวเปื้อนดินไม่ใช้ตอบข้อหนึ่งดาวเปื้อนดิน
ดาวเปื้อนดินแหละ
ดาวเปื้อนดินเป็นคำตอบที่
สรุปผิด
ถูกแหละ
ถูกค่ะ
หนึ่งชาชาชาทารักสองเชียร์นักรักเสเลยสามแดนไม่เซอร์เลยเจอรักสี่จังหวะหัวใจนายแดนเซอร์
แดน
ผมว่ามันต้องมันก็ต้องมีแบบแดนเซอร์อะเพราะ
จังหวะ
เชียร์ป่ะเชียร์นัก
ใครใครแสดงเธอรู้ไหม
ซาซาท่ารัก
เธอคุณหน้าไหม
ดูนักแสดงของใคร
มีพี่
พิงกี้
พี่พิงกี้แล้วก็แฟนพี่ซีศิวัตร
พี่เอมมี่
พี่เอมมี่พี่เคฐานทัพใช่ไหมแต่ชาชาชาทารักมันไม่ใช่ชาชาทารักมันเป็น
ข้อหนึ่งคือตัดไปเลย
เลย
ชาชาชาทารักเป็นพี่ที่ชื่อพี่เมย์เล่นนางเอกช่องเจ็ด
เต้นไม่
จังหวะหัวใจเหรอ
แดนเซอร์ผมว่า
แดนไม่เซอร์
ต้องใช้ตัวช่วยไหม
จังหวะหัวใจ
เชียร์นักรักซะเลย
ใช้ตัวช่วยใช้ตัวช่วย
ช่วยครับเอาข้อห้าบอกจำนวนพยางค์
อ่ะก่อนที่เราจะบอกพยางค์ดังนั้นสิ่งที่ต้องแลกมาคือ
หนักแน่เลยผมว่า
เต้นไก่ย่างห้ามหยุดคือหนูจะต้องเต้นไปเรื่อย
ห้ามหยุดก็คือ
กว่าจะโดนสั่งหยุดนี้ป่ะครับ
ไม่ห้ามหยุดก็คือคลิปเนี้ยคือยาวเลย
ไม่หนูจะต้องตีปีกตลอดเวลา
ๆใช่ต้องตีปีกตลอดเวลาจนกว่าหนูจะตอบข้อนี้เสร็จจะบอกคำใบ้ไปเรื่อย
เฮ้ย
ไปเลยโอเคได้เริ่ม
เลย
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไปเร็วสัญญาณมาแล้ว
ๆเอ๊ะแป๊บนึงนะ
โอ้ยกลับเถอะไก่จะไม่นะ
เป็นไก่เหรอนี่คือท่าไก่เหรอ
ไก่
ข้อนี้มีทั้งหมด
จะได้ไม่เหมือนกัน
ให้ให้บอกพยางค์
จ้า
ขนล่วงแล้วพี่ขนล่วงแล้ว
มีทั้งหมด
ปีกจะหักแล้ว
หกพยางค์
แดนเซอร์ไม่เจอ
จัง
อันนี้เจ็ดแดนเซอร์
หัวใจนาย
แดนไม่เจอ
ยังไม่ตีปีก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 
หนึ่งสอง
ข้อสามมันมีหกมีข้อสามข้อเดียวที่มีหก
ข้อสี่มีเจ็ดจังหวะเอ้ยใช่
มีแค่ข้อสามข้อเดียวข้อสามสาม
ข้อสาม
ตีต่อต้องตีต่อก่อนสาม
ไม่ใช่ตีปีกไม่ใช่ครับ
และคำตอบก็คือถูกครับ
ตอนนี้เราถูกมาทั้งหมดสี่ข้อสี่ข้อ
ผ่านไปกี่ข้อนะผ่านไปเจ็ด
ใช่ไหม
ผิดไปสาม
ผิดไปสาม
ผิดไปสามแต่ซึ่งเราใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่ง
เหลือ
เหลือตัวช่วยแค่สี่เท่านั้น
นั่นไง
ข้อนี้ง่าย
อุ้ย ข้อนี้รู้สุสานคนเป็น
สุสานคนเป็น
ข้อหนึ่ง
ตอบเลยเหรอ
เป็นเวอร์ชันที่น่ากลัวมากพี่แอนซีเรียม
แค้น รัตติการแค้นรักตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นของพี่แจ้
สุสานคนเป็น
มั่นใจอะ
มั่นใจ
แน่ใจวะ
แน่ใจ
ช่วยไหม ว่าตอบเลย
สุสานคนเป็นเขาใส่ชุดขาวมางั้นแล้วนะ
ผมก็คิดว่าสุสาน
โอเค
นะเพราะมันเขามีวิญญาณอยู่
หนึ่งสุสานคนเป็นครับ
ถูกต้อง
ดีนะมีพี่โตเพราะว่าเกิดทันทุกเรื่อง
ใช่
คือถ้าแบงค์มาก็คือเอององว่ะอะไรครับเนี่ย
ผมดูแต่ Netflix
เน้นโวยวายไว้ก่อนเน้นโวยวาย
อ่ะข้อต่อไป
ถ้าเราดูจากโปสเตอร์อ่ะมันความเป็นไปได้คือเนตรสังหาร เพราะว่ามันมีแบบดวงตา
แต่รู้สึกว่าห้องหุ่นอะไม่น่าใช่
ห้องหุ่น
มันไม่คุ้นอะ
เนตรสังหารนี่คือแบบเกี่ยวกับตาปะดวง
ก็เนตรตาแหละ
ใช่ ใช่แหละลูก
เนตรก็ต้องตาแล้วแหละ
เฮ้ยแต่เราใช้ตัวช่วยได้นะ
ใช้อะไรดีอ่ะ
ก็บอกบอกชื่อหนึ่งพยางค์เพราะว่าพยางค์มันไม่ซ้ำกันเลย
เอาตัวช่วยแล้วกัน
ขอตัวช่วยแล้วกันเพื่อความชัวร์
อันนี้คือข้อแลกเปลี่ยนของของการใช้ตัวช่วย
เราจะเริ่มไหม
นะ
หนึ่ง
สองสามเริ่มเลย
หมดไหมหมดแล้วหมดแล้วและชื่อเรื่องหนึ่งพยางค์ที่เราจะบอกนั่นก็คือ จุดค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ก็คือเขาเขาบอกก็รู้แล้วว่า
ก็ใช่ไง
ก็ต้องบอก
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ก็ยอมกินน้ำ
ได้ไหมออ่าง
ไม่มันไม่ใช่พยางค์
อ่านมันคือตัวอักษรนะครับ
คำว่าห้องอ่ะ
จริงเหรอ
เอ๊ะ
จริงหรือเปล่า
จริงเหรอ
เธอตอบไม่ได้แน่
ยากมาก
หลอกกันทั้งนั้น
ตอบได้ไหมไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยากไหมคำว่าห้อง
ยากมาแล้ว
ยาก
ยากอะพี่
ตอบเลยตอบเลย
ห้องหุ่น
ห้องหุ่นก็ได้อะ
ห้องหุ่นเป็นคำตอบที่
ผิด
ไม่ได้
ได้ไง โอ้โห
กล่องข้าวน้อยค่าแม่แผลเก่า
กล่องข้าวน้อยค่าแม่แผล
เกี่ยวข้าวรอรัก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่านใหม่นะกล่องข้าวน้อยค่าแม่แผลเก่าอกธรณี
เกี่ยวข้าวรอรัก
เกี่ยวข้าวรอรักน่าจะไม่น่าใช่
แต่อกธรณีมันเป็นมันเป็นเกี่ยวกับอะไรแม่แม่สักอย่างมันเป็นละครตอนนั้น
ธรณีก็
แต่กล่องข้าวน้อยค่าแม่ก็แม่นะก็คือมีคำว่าแม่เลย
ก็แม่ก็แม่เหมือนกัน
แผลเก่าเหรอแผลเก่าไม่ใช่ป่ะ
แผลเก่าไม่น่าใช่
มันต้องมี
มันเกี่ยวกับดินอ่ะ
อีขวัญเรียมป่ะแผลเก่าคือขวัญเรียมป่ะ
แตก
แต่ใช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 ่แต่มันเป็นดินแตกๆนี่นึกถึงอกธรณี
ก็ธรณีก็คือดิน
ก็คือดินใช่แต่เมื่อกี้ที่
มันไม่มีกล่องข้าวเลย
เมื่อกี้ดวงตายังกลายเป็นห้องหุ่นได้เลยนะมันหลอก
ลองดูตัวเลือกไหมลองดูตัวเลือกไหมข้อสี่
ข้อสี่
สิ่งที่ต้องทำเพื่อแลกกับการตัด
ก็คือ
ยืนอุ้มเพื่อนค่ะ
ไม่รู้
โอ้โหนี่สิให้น้องไหมล่ะ
ให้น้อง
เออตัวเบา
ตัวเบาสุด
เห็นอยู่ไม่เป็นไร
ก็ยืนข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้พี่ไปสโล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 
นี่ก็เอาไว้
คนไฟเป็นไรไม่รู้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเออเห็นไหมนี่หนักมาก
หนักมากไป
ใครคิด
อาจจะเวลาและข้อที่มันจะตัดตัดข้อได้ดีนะ
ตัดข้ออะไรดีนะเธอเธออยากได้ข้อไหน
อยากได้อกธรณีเหลืออยู่เออแต่มันถูกหรือเปล่า
สงสัยข้อไหนบ้าง
อกธรณี
สงสัยว่าอาจจะเป็นโอ้ยหนักอ่ะ
โอ้ย ในกูเบาสุดเลยแต่ตัดอะไรก็ได้ที่ไม่ตัดแผลเก่า
ฉันขอตัดข้อ สี่ออกให้
ตัดข้อสี่
ข้อแล้วโอ้โห
เหลือเวลาอีกสามสิบวิในการตอบแล้ว
ถ้าจะตอบก็
อกธรณี
โอเคกดอกธรณี อกธรณี
และคำตอบก็คือ
อกธรณี
อกธรณี
ที่
เห็นไหมบอกเลยโอ้โห ตัวหนักเลยเนี่ย นางสิบสองนางท่านางนายนางไพ่นี่ว่านางทาส
นี่ก็ว่า
อยู่แล้วอยู่แล้ว
น่าจะนางทาสเหมือนกัน
นางอะไร
กี่คน
นาง
มีทั้งหมดกี่คน
ไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคย
เคยดูไหม
อะไร
เคยดูไหมเรื่องนี้
ไม่ไม่
มีกี่คน
ไม่เคย
เอามีกี่คนนับ
ถ้าผู้หญิงก็มีแปดคน
อ๋องั้นก็ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่นางสองเพราะว่ามันต้องมีสิบสองคน
ตอบ
ตอบเลยนะ
ข้อสามนางทาส
นางในหรือเปล่า
ไม่
นางไพ่หรือเปล่า
นางในน่าจะเป็นชาบู
นางในคือนางอะไร
นางในน่าจะเป็นชาบูชาบู
นางที่อยู่ข้างใน
นางทาส
เป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้อง
เลดี้เยาวราชเลดี้กี่เผาเลดี้เซี่ยงไฮ้เลดี้ไชน่าทาวน์
อ๋อเซี่ยงไฮ้อ๋อเลยเหรอกี่เผา
อ๋ออ๋อนี่รู้จริงๆหรืออะไร
อ๋อหมายถึงว่าเห็นว่าเป็นชุดกี่เผา
กี่เผา
บอกบอกว่าทิพเกสรอ๋อ
คุ้นๆกับคำว่าทิพเกสรน่ะ
คุณคุณเป้งหรือเปล่า
คนนี้เราเอาให้ถูกปะ
เลดี้กาก้าหรือเปล่าไม้มันเหลือตัวช่วยใช้ไปเถอะใช้ไปเถอะ
ใช้ไปเลยใช้ไปเลยมามามา
มา
ใช้ตัวช่วยเอาข้อสองโทรถามใครก็ได้
หลายเก่งนะ ไอ้เก่งไม่รับแน่นอน
ไม่รับมันไม่รับเอาตัวหนีบทั้งหมดเนี้ยหนีบหน้าไว้ก่อนแล้วก็เอามือจุ่มลงไปจนกว่าเราจะคุยกับตัวช่วยเราอะรู้เรื่องว่าเราจะตอบอะไร
อ่ะหนีบหน้าก่อนนะ
เรียกโทรศัพท์หรือยัง
มาอ่ะ
จะโทรหาใครก่อนสรุป
โทรหา
คิดว่าคิดว่าน่าจะโทรหาคนคนนึงได้คือคุณสถิต
จินดาวัน
หรือที่ชื่อว่าหัวมัน
หัวมัน
ทำไมถึงเลือกโทรหาคุณหัวมัน
เขาคิดว่า เขาคนนี้เป็นผู้ข้ามวอร์ดในวงการละคร ทุกช่องเขาน่าจะรู้ดี
โอเค
ใช่เพราะว่าเขา
มั่นใจในตัวเขาครับ
ใช่
อ่ะ
โทรเลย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 
ก็มันจะรับอีก
นี่ผม
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ย สุดยอด
ฮัลโหลแนะนำตัวอีกรอบนึงคุณเป็นใคร
สวัสดีค่ะบรรลุสันติสารับสายค่ะสายใครคะ ว่าไง
ไม่ไม่ทราบว่าคุณหัวมันอยู่ไหมครับ
หัวมันคือใครคะฉันโดนค่ะโควิดแล้วค่ะแล้วแก
โอ้ยอย่าเล่นเล่นประโยชน์ถามไปเลย
พอดีว่าเออโปสเตอร์โปสเตอร์ละครที่ได้ตอนนี้เป็นเป็นสีแดงๆเป็นรูปกี่เพ้ามี choice ก็คือเลดี้เยาวราชเลดี้กี่เพ้าเลดี้เซี่ยงไฮ้เลดี้ไชน่าทาวน์คำตอบที่ถูกต้องมันคือข้อไหนครับ
พอจะรู้ไหมครับ
มันมันไม่มีแบบว่ามีคนเลยเหรอหรือว่า
ไม่มีไม่มีไม่
มีโปสเตอร์คนใส่
ไม่
ทิพย์เกสร
มันมันเห็นแค่ว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดกี่เพ้าแต่ว่าไม่เห็นหน้าผู้หญิงเลยเป็นแค่แบบตัวกี่ชุดกี่เพ้าใหญ่ๆ
เย็น
ขอนึกแป๊บ
เย็น
โอ้ยอีทิพย์แล้วเร็ว
มึงตอบเร็ว
เลดี้เยาวราช
ๆมึงมั่วปะเนี่ย
จริงเหรอ
หรือว่าไม่มั่วเพราะว่ามันเป็นสีแดงสีแดงต้องเป็นสื่อถึงจีนสิ
มันปวด
คนจีน
แล้วแล้วเซี่ยแล้วเซี่ยงไฮ้ไม่จีนตรงไหน
เยาวราชขายเก่าลัก
มันจีนหมดเลยนะครับพี่
แล้วกี่เผาอ่ะ
เอาเชื่อเชื่อ
ตอบเลยสักข้อนึงอ่ะ
เชื่อหนู
ตอบเลดี้เยาวราช
พอแล้วตอบแล้วตอบแล้ว
และเลดี้เยาวราชคือคำตอบที่
ถูกไหม
เคถูกต้องค่ะ
ถูกว่าขอบคุณนะหัวมัน
ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกับมึง
เออไม่เกี่ยวกับมึงแค่นี้แหละ bye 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 bye
ครับ
เรียบร้อยเกมสรุปเราเล่นไปทั้งหมดละคร สิบสอง เรื่อง สิบสอง ข้อ
ถูกไป
และเราถูกทั้งหมด เก้า ข้อ
ไม่แย่นะครับ
ไม่แย่เลยไปแค่สามเอง
ไม่แย่ คนที่ไม่เคยดูอย่างผม
อ่ะตกลงเคยดูไม่เคยดู
ตอนตกลง
คุณโกหกนะเนี่ยตอนแรกบอกดู
ย้อนภาพย้อนภาพย้อนภาพ
เด็ก
ที่บ้านผมก็ดูตลอด
เออเอาเป็นว่าถือว่า mission complete ละกัน เท่ากับว่าเราจะต้องได้การ์ดเพื่อจะเป็นตัวช่วยในใน อี พี
ต่อไป
รับสู่ความสำเร็จ
โตโตเยอะมากใช่เลย
เออพี่โต
ก็บอกแล้วว่าดูละครเยอะ
ไม่หรอกเขาเกิดทันคนเดียวด้วยแหละในเรื่องนี้
ใช่พี่
พูดหมายถึงเยอะเลย
ใช่ผ่านหูผ่านตาผมมาเลยอ่ะ
เราดูอะไรอะปกติดูอะไร
ดูอะไร
ก็ดู
การ์ตูน
ไม่ใช่
บอกว่าเคยดู
ละครที่แบบ
จากจากวงวง
ช่วงแบบ
ละคร
ช่วงอายุที่ผมเกิดอ่ะ
โอ้ยโกจ่า
โกจ๋านี้มีกี่ภาคก็ไม่รู้เคยดูโกจ๋าบ้าง
เคยดูโกจ่าปาทาโกปะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้เลย
ไม่เคยเหรอ
ในเมื่อเราตอบได้ถูกเกินแปดข้อและไหนคือของรางวัลที่เราจะได้นะครับ
โน่นเลยเงยหน้ามองข้างบนเลย
เฮ้ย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 บ้าล่ะ
เล่นเผื่ออีกห้าคน
ได้
ดีดีเล่นใหญ่
โอเคเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ก็จะเป็นการ์ดดำและการ์ดแดงครับ
ได้ครับ
ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าในการ์ดนั้นจะมีประโยชน์
หรือไร้ประโยชน์
กับเราใน อี พี ต่อๆไปใน challenge ต่อๆไป ซึ่งในแต่ละ อี พี มันก็จะมีให้เราสะสมการ์ดไปเรื่อยก็ต้องไปรอลุ้นกันว่ามันจะช่วยเราได้มากแค่ไหนใช่ไหม
อ่ะงั้นตอนนี้ใบดำกับใบแดง
ใครจะเก็บ
ใครจะเก็บ
เรียกว่าการได้ไหม
ความหมายเปลี่ยนเลย
อ่ะเอางี้กติกาสากลเป่ายิงฉุบเลยใครชนะจะส่งให้ใครก็ได้ ชนะไง เลือกที่จะไม่เก็บเลยทั้งสองการ์ดเอาสีดำไปเอาสีแดงไปตามนั้น
และสำหรับ อี พี นี้นะครับ challenge ของเราก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกไงกันบ้างถามฟุกก่อนดีกว่า
รู้สึกชิวๆเพราะว่าผมตามอย่างเดียว
ชิลจริงแหละแต่ตอนนี้ยังชิลอยู่เลย
ตามมาสาม อี พี แล้ว
ตามผมมาตามทุก อี พี เลยอย่าง อี พี นี้ก็พี่โต้เพราะพี่โต้คือแบบดูทุกเรื่องเพราะว่าเกิดเกิดก่อน
มันบูลลี่อีกแล้วมันบูลลี่อีกแล้ว
ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายกว่านี้แต่ว่าแบบพอมาเจอจริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันเก่า
มันเก่าไปใช่ไหม
เกิดไม่ทันโอเค
ไม่แต่ว่า gen เขาเขาอาจจะแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ
ยังไม่ทันยังไม่ทัน
คนแบบยุคสองพันสิบเป็นต้นไปอะไรเงี้ย
คนที่เกิดทันก็คือ
พูดอีกแล้ว พูดเหมือนมันย้ำมันย้ำอ่ะมันย้ำ
เออเราเป็นไงเราใกล้ใกล้ใกล้ๆกันจริงๆแล้ว
เอาจริงๆนะบวบดูละครน้อยก็เลยคาดเดาแต่เดาจากชื่ออ่ะมันมันพอจะเดาเดาได้เออ
แต่บางข้อนี่คือเดาไม่ได้เลยนะชื่อภาพอย่างเงี้ย
งงมาก
ก็ถือว่าเป็นอีก challenge ที่สนุกสนานกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ถึงแม้คนจะน้อยแต่เราไม่น้อยคุณภาพนะเออยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบนะฮะยังไงก็ต้องฝากรายการของเราไว้ด้วยนะครับกับ Boy Station ใน อี พี สาม นี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ทางช่อง BOYS' GEN ด้วยนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากทุกคนครับติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยว่าเราจะทำ challenge
แล้วก็ย้อนกลับไปดู อี พี เก่าๆเราด้วย
ถูกต้องและอย่างนอกจากลุ้นว่าเราจะทำอะไรนะครับต้องลุ้นด้วยว่าใน อี พี หน้าใครจะมาบ้างและใครจะหายไปบ้างนะครับสำหรับใครที่มีไอเดียในการที่แบบอยากให้เราเล่นอะไรทำอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าเกิดว่าถูกใจแล้วพอจะเป็นไปได้เราจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
อ่าเราพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
พูดธรรมดา
โอเค